เอเชียทีค หรือ Asiatique The Riverfront Destination เป็นศูนย์การค้าเปิดโล่งขนาดใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา และมีท่าเรือ ตั้งอยู่ระหว่างซอยเจริญกรุง เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบหก ถนนเจริญกรุง แขวงพระยาไกร เขตบางคอแหลม กรุงเทพ มีร้านค้า ร้านอาหาร และหลายๆกิจกรรมให้เพลิดเพลิน